สวัสดีครับผม วันนี้นะครับพบกับเราสองคนนะครับกับรายการชวนไปลุย
ครับ
นะครับ วันนี้เราอยู่ที่
พัทยา
พัทยาทริปนะครับ วันนี้ของเราคือตกหมึกนะครับ ที่คาเฟ่ตกหมึกนะครับวันนี้
คาเฟ่ตก ครับมันเป็น signature ของพัทยาเลยนะครับ
นะครับผม พัทยาณ เวลานี้เลยณเวลานี้เลยณเวลานี้เลย
ณเวลานี้เนาะ แล้วช่วงโควิดนะครับชายหาดก็สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ
อ่าโอ้สวยมากนะ บอกเลยนี่กล้องแพนดูเย็นนะฮะ
คนน้อย ก็คือใครว่างนะครับเสาร์อาทิตย์มากันได้ที่พัทยาตอนนี้
มากันได้
กำลังดีเลยนะครับ
ใช่
มีทริปตกหมึกนะครับ มีคาเฟ่กลางน้ำโอ้โหแจ่มมาก
ใช่ ต้องไปโลต้องไปลอง
ครับ เดี๋ยวเราจากนี้เราเข้าที่พักก่อนเนาะแล้วเราก็ไป
ใช่เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บของที่ที่พักก่อน
เก็บของเปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมอุปกรณ์
อ่าเปลี่ยนชุด เก็บอุปกรณ์
แล้วเราจะไปคาเฟ่ตกหมึกกันครับ
คาเฟ่ตกหมึกกันวันนี้ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะครับคุณหนุ่มครับผมวันนี้
แหลมไม่ให้ครับคุณจุนครับ ก็เดี๋ยวทริปของเรานะคือไปลุยหมึกกันนะครับ
อ่าฮะ อ่าวันนี้หมึก
เดี๋ยวโปรแกรมของเราเนาะคุณจุนก็คือทุ่มหนึ่งนะครับเรือจะมารับเราแล้วก็เราจะไปลงเรือตกหมึกถึงสามทุ่มจากสามทุ่มแล้วก็ไปที่แพนะครับจะเป็นแพตกหมึกเหมือนกันจะมีดนตรีมีร้านอาหาร
อ่า ทุ่มหนึ่งขึ้นเรือ ใช่ อ่าฮะ เขาเรียกอะไรคาเฟ่ตกหมึก
ก็เป็น คาเฟ่ตกหมึกเป็น
อ่า
signature ของพัทยาเพิ่งเปิดใหม่โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้
เพิ่งเปิดใหม่ด้วย อ่า อ่าแล้วอันนี้
อ่ะคุณจุนลังคืออะไรเอามาทำอะไรครับ
ลังคืออะไร เราใส่ขึ้นมาครับผมเป็นน้ำเก๊กฮวยเยอรมันที่โบ๊ะน้ำแข็งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเย็นฉ่ำชื่นใจ
น้ำเก๊กฮวยเยอรมัน เออ แต่ผมมองแล้วแม่งไม่ใช่ของเยอรมันแม่งเป็นของไทย
ของไทยของ อ่าตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้ว
เราอยู่บนเรือแล้วครับ
นะครับผมตอนนี้เราเพิ่งขึ้นมาอยู่บนเรือลำใหญ่นะ
จากเรือสปีดโบ๊ทเนาะจากท่าแหลมบาลีไฮครับใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ
โอ๊ต ห้านาทีห้านาที
ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือใหญ่
ใช่
เป็นเรือเหมือนเรือท่องเที่ยวเรือดำน้ำ
อืมไม่ดำน้ำไม่ดำน้ำ
คือ เฮ้ยดำน้ำมันก็หลับดำน้ำได้เนาะแต่ว่ามันก็ใช้ตกหมึกแหละ
ใช้ตกหมึกใช้ตกหมึกตอนนี้ก็อุปกรณ์ตอนนี้ก็มารอบ
นะครับ อุปกรณ์มาแล้วนี่ครับตอนนี้เป็นคันเบ็ดปกตินะครับแล้วก็จะมี นี่ครับนี่เลยนี่เลย นี่คือเป็น
เอาไว้ล่อหมึก
เอาไว้ตกหมึกผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตกยังไง
เออ
มันจะได้ยังไงแล้วมันจะกินยังไง
เป็นมันเป็นเงี้ยงๆมันเป็นเงี้ยงๆ
เออเราไม่รู้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไปลุย
วันนี้
กันครั้งนี้
ได้กี่ตัว
เราจะได้กี่ตัว ตอนนี้เรากำลังจะไปแพเนาะกำลังกลับไปแพ
กลับไปแพไปแพคาเฟ่ปลาหมึกเรา
ใช้เวลาหนึ่ ทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ อ่าเราไปลุยมาแล้วว่าเราได้หมึกกันไหม ได้ครับเราได้หมึกกันมาสองตัวสองตัว อ่า โดยที่มีพี่เขาแนะนำเนาะว่าตกยังไงตกยังไงนะครับแต่ ไอ้สองตัวเนี่ยไม่พอ
ไม่พอเดี๋ยวเราไปเอาที่แพเพิ่มอีก
เราไม่พอเราต้องเอาที่แผลเพิ่มใช่ไหมคุณจุน
อ่าเดี๋ยวให้ดูนี่
แล้วคุณจุนอ่าให้เขาดูหน่อย
ให้ดูให้ดูให้ดูนี่ให้ดูสองตัวนี่ยังรวยลินดุบดับดุบดับอยู่เนี่ย
ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่มินะครับ
ครับ
อ่าเป็น ลูกเรือเนาะ พี่มิ คนมาตกหมึกเยอะไหมครับในในในพัทยาเนี่ยครับ
เยอะครับช่วงนี้จะเยอะมากครับเพราะว่าเป็นกระแส เพราะว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากครับแน่นเต็มเลยครับ
ช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนที่ ท่านผู้ชมจะมาตกได้
ผมแนะนำช่วงฤดูฝนดีกว่าเพราะว่า
ฤดูฝนนะครับ
หมึกจะเข้ามาวางไข่พี่ใช่หมึกจะเยอะมาก
ฤดูฝน
งั้นอย่างนี้ช่วงฤดูฝนหมึกวางไข่เราตกไปอาจจะได้หมึกไข่มาด้วย
หมึกจะเข้ามาวางไข่
ใช่ครับใช่
แล้วส่วนมากหมึกสายพันธุ์อะไรครับที่เราตกได้
จะเป็นหมึกกล้วยมาก
หมึกกล้วย
ด้วย
ใช่ครับหมึกกล้วยจะ
เนาะ
แต่วันนี้ที่เราที่เราได้มาคือเป็นหมึกสาย
แต่ ที่ที่เราได้มันคือหมึก
หมึกสายใช่ครับ
สาย
แต่ว่าญี่ปุ่นก็เรียกหมึกทาโกะอะ
ทาโกะทาโกะเราได้ซาซิมิ
ทาโกะ แต่เมื่อกี้เรือเรือข้างข้างๆเรานี่เขาได้หมึกกระดองเลยนะ
โอ้
ใหญ่เลย
นะครับก็คือ ท่านผู้ชมครับมันอยู่ที่ ทำบาปไว้เยอะหรือทำบาปไว้น้อย
ทำบาปไม่ขึ้นก็ตกไม่ได้
เราเพื่อนก็ตกไม่ได้อ่า บางครั้งนะการมาตกหมึกเราไม่ใช่จะว่าเฮ้ยทริปตกหมึก
ออกมาแล้วต้องได้ทุกครั้ง
ห้าสี่ห้าร้อยแล้วไม่ต้องได้
ใช่
มันไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ดวงคุณเท่านั้น
แล้วก็กระแสน้ำด้วย
กระแสนะใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนจุดในการตกเนาะเรือลำนี้กำลังแล่นไปที่แพนะครับ
อ่า ที่แพ้แล้วที่แพ้แล้ว
แพที่เราจะไปตกหมึกแต่ว่าพี่เขาบอกว่า มันเปลี่ยนกระแสน้ำมันมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับมันแรง
ไหลแรง ตอนนี้ครับผมเราถึงแพกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าต้องใส่แมสนิดนึงเนาะ เสียงอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับผมแต่ตอนนี้เราถึงแพแล้วตอนนี้แพคนเยอะมาก บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อว่าวันนี้เราจะตกได้อีกกี่ตัวนะพี่นะทุกคนนะครับผมทุกท่าน